คุณเจี๊ยบแจ้งเหตุธีระพลถอนตัวทีมชาติไทย คุณเจี๊ยบศิริมาพานิชชีวะ กรรมการบริหารสโมสรสมุทรปราการซิตี้ ชี้แจงถึงเหตุผลที่เอี้ยงธีระพลเยาะเย้ยถอนตัวจากทีมชาติไทย ชุดเตรียมทีมลุยศึกคัดบอลโลก สืบเนื่องจากกรณีที่ธีระพลเยาะเย้ยกองกลางของสมุทรปราการซิตี้ไม่ได้เดินทางเข้ามารายงานตัวเข้าแคมป์เก็บตัวกับทีมชาติไทยชุดคัดบอลโลก 2022 ที่ UAE ระหว่างวันที่ 3-15 มิถุนายนนั้น ล่าสุด คุณเจี๊ยบศิริมาพานิชชีวะ กรรมการบริหารสโมสรสมุทรปราการซิตี้ได้เปิดเผยว่าเอี้ยงไม่สมบูรณ์เต็ม 100% หากฝืนไปเล่นทีมชาติจะไม่สามารถทำหน้าที่ของตนเองได้อย่างเต็มที่ เอี้ยงเองอยากจะเล่นให้ทีมชาติเพื่อเป็นเกียรติของตนเองและวงตระกูลรวมถึงสโมสร แต่เมื่อไม่พร้อมเอี้ยงจึงไม่อยากจะฝืนเพื่อเปิดทางให้คนที่พร้อมที่สุด